สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาชวนออกกำลังกายกันค่ะ ในทุกๆวันนะคะ เราหาเวลาว่างๆของเรานะคะ สักชั่วโมงหรือ1ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะคะ หรือถ้าไม่ได้จริงๆ 5 นาที 10 นาที หรือครึ่งชั่วโมงก็ยังดีนะคะ มาออกกำลังกายกันค่ะ การออกกำลังกายเนี่ยเป็นอะไรที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นจริง ๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่เราชอบเสมอไป อะไรก็ได้ที่สภาวะแวดล้อมเกื้อหนุนนะคะ อย่างเช่นนำชอบฝึกโยคะ แต่ว่าวันนี้สนามโล่ง อากาศดี คนน้อยสมมุตินะคะ เราก็หา activity ที่มันทำแล้วเหมาะสมกับเรานำก็เลยวันนี้นำก็เลยเลือกที่จะมาวิ่งโรลเลอร์เบลดค่ะ วันนี้เป็นอะไรที่ฝนเพิ่งตกเสร็จนะคะ แล้วก็อากาศดีมากๆเลยค่ะ คนน้อยนำจำเป็นที่นำจะต้องเลือกสิ่งที่นำฝึกแล้วคนน้อย เพราะว่านำวิ่งโรลเลอร์เบลดนำยังเบรกไม่เป็นค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องอาศัยที่ไม่มีคนเดี๋ยวไปชนคนอื่นแล้วได้รับบาดเจ็บกันนะคะ เป็นอะไรที่เนี่ยค่ะ สุดๆเลยของความสดชื่น แล้วเดี๋ยวเวลาเราได้ออกกำลังกายนะคะ สักชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันก็จะทำให้เราแข็งแรงขึ้น จริงๆแล้วมันทำให้จิตใจของเราเนี่ย happy เบิกบานเบิกบานมากๆเลยนะคะพอออกเสร็จแล้วมันร่างกายเราเขาจะมีความสุขอะค่ะเขาจะ happy เวลาคนที่ออกกำลังกายแล้วจะรู้ว่าเราต้องออกกำลังกายในทุกๆวันแล้วเราจะมีความสุขแบบนั้นจริง ๆนะคะ มาออกกำลังกายกันเถอะค่ะ อะไรก็ได้ที่ทำให้เราใช้หรือเรามี activity ในระหว่างวันแล้วมันทำให้ร่างกายดีขึ้น นอกจากการกิน นอกจากการอ่านหนังสือดูทีวีแล้ว มีอะไรอีกไหมที่ฉันทำแล้วฉันจะมีความสุขนะคะ ลองหาสิ่งนั้นกันดูค่ะ